มาออกมาเร็วกินไหมขนมเนี่ยมาเร็วเอาขนมให้มา กินไหมมาเร็วเร็วมานี่มานี่เดินมานี่ เดินมา เมื่อวานไม่ได้กินวันนี้กิน ขนมละ เป็นไรเดี๋ยวดีใจเย็นๆ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉีกก่อนยังไม่ได้ฉีก เป็นยังไงเดินเตะ มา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 กินมา เด็กหัวโตตัดขนออกหมดเหลือแต่หัว ชอบมากขนมนี้ เสียงอะไรอ่ะ เสียงใครลากถัง อร่อยไหม เด็กหัวบาด <laughs> เด็กหัวบาด หัวโดนกัดเป็นแผลเลย รู้เห็นเดินเข้าห้องแล้วหลับอยู่แค่ไหนก็ต้องตื่นลงมา ตื่นมานั่งเฝ้ากระป๋องขนม รู้ตัวว่าจะได้กิน เดี๋ยวรีดก่อนลูกมันจะหมดแล้ว หมดแล้วลูก โบเบ หมดแล้ว กินได้วันหนึ่งเว้นวัน กินเยอะกว่านี้ไม่ได้ พ่อมาแล้วพ่อไม่เอาผ้ามาเช็ดหน้าเช็ดตาให้ พ่อไม่เข้าห้องเลยเหรอ เด็กกำพร้า โดนพ่อทิ้งแล้ว โดนพ่อทิ้งแล้ว นอนคนเดียวแล้ว อร่อยไหม ตัดขนจนขนเตียน2 เดือนตัดที่หนึ่งขนยาวเร็ว แมวเปอร์เซียเป็นจังซี่ละขนหลาย ผู้ใดชอบเลี้ยงนะ ต้องดูแลเขาแบบนี้ละเลี้ยงยากขนมันหลาย ต้องค่อยตัดขน ไปขึ้นที่นอนเลย ขึ้นเลยขึ้นกระโดดที่ขึ้นที่นอนเลยปะ ขึ้นที่นอนหนูเลยปะ เออ ดูสิใครมา ใครมา ดูสิ ใครทำอะไรอยู่นอกบ้าน ใครทำอะไรอยู่นอกบ้านนะดูสิ ลิงน้อยของเล่นหายไปไหนอะ ลิงน้อยของหนูหายไปไหนอะคาบไปทิ้งไหนอะ ได้แต่นั่งมอง ได้แต่นั่งมองหน้าต่าง นั่งดูเขาล้างหน้าบ้าน แอบดูตรงหน้าต่าง